จากผู้หลักผู้ใหญ่จาก
ต้องมายืนทางนี้นะคะย้อนแสง
โอ้พี่สาวทำบุญนะคะ โอ้โห20,000 บาทนะคะแม่นกน้อยมีชัยโยสาธุกับพี่สาวด้วยค่ะ
สักขวด น้ำเราส่งมา 2,400 ขวด
<laughs> ถ่ายได้ไหมนี่
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตท่านผู้เกียรติที่อยู่หน้าภายในศาลาที่จะประกอบพิธีแห่งนี้แล้ว ขณะนี้เจ้าหน้าที่ จะอัญเชิญเทียนพระราชทานและเทียนประธานของ ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถ และพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณเข้าสู่ศาลาประกอบพิธีหยกขาวณวันนี้นะครับวันเสาร์ที่ 27 ณ ขณะนี้ ท่านรองแม่ทัพภาคที่ 3 พลตรีวิทยาแก้วพรหมเป็นผู้แทนแม่ทัพภาคที่ 3 ได้ เคลื่อนขบวนโดยมีเจ้าหน้าที่พิธีวัฒนธรรมอัญเชิญเทียนพรรษาพระราชทานขึ้นมายังศาลาแห่งนี้นะครับผู้ร่วมพิธีท่านผู้เกียรติทุกท่านก็นั่งอยู่ในอาการอันสงบไม่ต้องลุกขึ้นยืนแต่ประการใดนะครับรอสักครู่หนึ่งนะครับ ท่านจะลุกขึ้นยืนเมื่ออัญเชิญผ่านครับ รองแม่ทัพภาคที่ 3
มา ก็ 72,000 บาท ลงวันนี้ไม่รู้กี่บาทเนี่ยได้ลงยอดไหม มาใหม่อีกหรือว่าของเก่า ลงไป 70,000 แล้วใช่ไหม เป็นเท่าไหร่ 90,000 รวมเป็น คณะลุงพลป้าแตน และแม่นกน้อยถวายปัจจัยร่วมบุญเทียนพรรษา 69 วัดน้อมถวายเป็นพระกุศลสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพจำนวน 110,000 บาท สาธุ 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 อนุโมทามิ อาจารย์เรียกคนลงไปข้างล่างอาจารย์ครับ บอกให้โยมลงไปข้างล่างนะ เดี๋ยวลุงพลป้าแตนลงไปข้างล่าง ไปยืนตรงหัวถนน
อู้รถเยอะมาก ภูหินกอง วังสะพุงนะคะ มาเส้นวังสะพุง หนองงิ้ว โอ้ภูหินกองนะคะโห เดี๋ยวชมซะหน่อย ป๊าด ภูเขาสูงนะคะกว่าบ้านเราอีกบ้านเราไม่ได้สูงเท่านี้ เออสวนยางใช่ นี่เพิ่งปลูกใหม่นะนี่สวนยางพารา อือหือ กว้างมาก นี่นะคะ FC โอ้โหทำไมสวยขนาดนี้นี่ โอ้โห นับไม่ไหวเลยนะไอ้ปาน นี่ ภูเขาไม่รู้กี่ลูกเลย ว้าว นี่นะคะ สวยงามจริงๆ โอ้โห นี่นับเลยนะคะ นับไม่ไหวเลยนะคะภูเขาซ้อนๆกันอยู่เลย นี่เราก็คงเดี๋ยวต้องเดินทางต่ออีกนะคะ FC นะคะ นี่นะคะ FC เดี๋ยวเราก็คงจะต้องไปต่อนะคะ อีกไม่นานก็น่าจะถึงหนองบัวลำพูนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทานข้าวที่ไหนนะ เดี๋ยวพี่อนุวัฒน์พาไปทานร้านอร่อยอร่อยกันนะคะ ข้าวเที่ยงเนาะ ไปกันเลยค่ะ